เร็วเอ้ยบี
เราก็ออกมาที่
ที่เดิมครับ
ที่เดิม
จุดไฟเผายู creeper อ้าตายเลยกู
บีบีด้วย
มีแค่ dirt block เนี่ยนะโถ่เอ้ย
หรือว่าเราขุดต้นไม้
ไม่ใช่ ต้นไม้ไง
โอ้ย
ให้เราเผาต้นไม้อย่าทำอะไรใบไม้ดิให้เราเผาอ่ะ
โอ้ย
ไม่นะมันเผา เร็ว ต้นไม้ติดไม้ตก
ต้องเผาต้นไม้เฮ้ยเผาดิ ต้องเผาต้นไม้ใช่เผาให้มันมอดไหม
ไม่นะ ของนะ ไปกับไป ตัดไปแต่ก็เร็ว
ต้องเผาต้นไม้นะครับทุกคนต้องเผาต้นไม้แล้วคือต้นไม้จะให้เราเผามือนะครับแต่ว่า
ไม่
นะครับจะให้เราเผามือนะครับ
สามารถ ไป
ตรงนี้มันดับไปแล้วอ่ะ เผาให้หมดเลย เกิดอะไรขึ้นตอนนี้
จะต้นไม้
ไม่นะ
เย่ได้ของคืนแล้ว ของ ของค่ะ
โถอะไรเนี่ยแค่ของ
เก็บไม่ได้อะ ได้
ไอ้ห่วยจะห่วงอะไรแค่ของไอ้ห่วย
ไว้เจ็ดล็อกไงมอส มอสไม่เขาได้ เอ๊ะ
แค่ของไอ้ห่วยเอง ส่ง flint and steel มา
อะไร
flint and steel ไฟแช็ก
ใช้
ไฟแช็กมา
อ้าวไม่เลวฆ่าคนอ่ะ
ไฟแช็กมา ไฟแช็กมา ไฟแช็กโว้ย ไฟแช็ก
เดี๋ยวส่งทอสมา ทอสของเขา
ไฟแช็กมา
ส่งทอสก่อนดิเร็วอ่ะ
ทอจุดไปแล้วอ่ะที่จุดนั้นนะทั้งหมดนั่นน่ะ เฮ้ยเร็วดิมัน fail เร็วดิเดี๋ยว
ไป
fail เฮ้ยเดี๋ยว fail ว่ะส่งมาดิ
อ๋อทอสอยู่นี่นี่
เยี่ยมมาก
อะไร
ดีที่ไม่ fail ก่อน
นะแล้วจบเกมสเกเลตันมา แอปเปิลทองด่วนเลยอ่ะเรียวตกมาเจอ เรียวหัวใจเดียวแล้วอ่ะ ตก
เลยท่านโง่โดนไปตาย แล้วก็มาเห็นข้างบนนะครับเป็นทรายทั้งหมดเลยนะครับดังนั้น
เดี๋ยวเกียนอ่ะ
ผมก็ควรจะ ไฟให้ทรายมันหล่นลงมานะครับ
ไม่เนี่ย
สิ่งที่ดีแล้วเราควรจุดไฟให้ทรายมันหล่นลงมา ไม่รู้ว่าทรายจะหล่นเป็นไรแต่ผมอยากจุดไฟให้หล่นลง
ยากไหนแล้วไม่แหละ
จุดไฟให้ทรายหล่นลงมา ทีละคนก็ตายอย่างนั้นนะ จะเป็นก็ตายเลยนะครับแล้วตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่บน ไม่มีอะไรมาฆ่าได้ครับก็ตัดไม้ยาวๆสองที ไม้มันเผายากจริงๆครับเพราะอะไร
ตายเลยกู
เอาตายได้ไง
ส่งส่งแอปเปิลทองมา
ว่าผมที
ส่งอะไรมา
เหลือครึ่งหัวใจแล้วนี่โดนเลี้ยวตบอ่ะ
เมื่อกี้จับพูดว่าอะไรนะ
ว่าผมที
เมื่อกี้จับพูดว่าอะไรนะไม่ได้ยิน
ว่าผมที
วันที่แอปเปิลทอง
ว่าผมที
ทำไมล่ะ
เลี้ยวตบเขาจนจะตาย
เล ย
ชีสนะ
เหลือแค่ครึ่งหัวใจเองอ่ะโอ้โห เยอะ
ลงไปกันเร
เรียกว่าผมที
หยุด ฟินมี
หน่อยไม่มา
นี่ก็จบแล้วนะครับทุกคนจบแล้วนะครับ
ไม่ว่าแล้วล่ะ
Minecraft Survive the Fall นะครับ มันจบแล้วนะ
ว่าผู้ดีเลี้ยว ไม่ ให้ตายเถอะโรบิน
มันจบแล้วนะครับมันจบแล้ว Thanks for playing Freedom Below Created by A Tata Jackson ไอ้เนี่ย Thanks to all YouTuber Mac Walk to Let's Play Love Thanks for Over DL Download เฮ้ยใครฆ่าเฮ้ยใครฆ่า
อลีไงมันเลว
เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะฆ่าผมทำไม ใครฆ่าทำไมอะไปจนคนล่องหนฆ่า อะไรฆ่าทำไมอะ
กูรอก
ต้องตาย
เดี๋ยวลงไปเลยนะครับ
รู้สึกเกย์
Survive the Fall นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ โดดลงไปเลยลี Survive เย้รอดแล้วอิสระอิสระเสรี เพื่อความอิสระนะครับแล้ว วันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความ ร่วมมือนะครับถ้าเกิด
ตัดได้แล้วเลียว
ตาจะทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการจะทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับที่ผมจะไปทำนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูวิดีโอนี้ครับ
ไป ตามไป
เลียวคัดยังเนี่ย
ครับ